เสียงธรรมยามเช้า วันพุธที่ 29 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 เช้านี้ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมหทัยนเรศหาดใหญ่สงขลา เป็นช่วงเวลาของการกลับมาเติมองค์ความรู้ คือปัญญาให้กับจิต อันเป็นธาตุชีวิต เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เป็นต้นธาตุต้นธรรม เป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ แต่ขาดองค์ความรู้ ที่จะประจักษ์แจ้งความจริง ดังนั้นต้องอาศัยองค์ความรู้คือปัญญา หรือวิชาก็ได้ เพราะจิตไม่รู้แจ้งธรรมตามความเป็นจริง ชื่อว่าจิตตอวิชชา ขาดองค์ความรู้คือปัญญา จึงไม่อาจรู้แจ้งตามความเป็นจริง รู้แจ้งตามความเป็นจริงในอะไร ชื่อว่าพ้นหรือหมดสภาพแห่งความไม่รู้แจ้ง ความรู้แจ้งในสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงก็คือ การรู้แจ้งเพียงหนึ่งเดียวก็จะรู้แจ้งทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งเดียวที่สำคัญยิ่ง หนึ่งเดียวซึ่งเป็นหัวใจ หนึ่งเดียวซึ่งเป็นแก่นแห่งธรรม นั่นก็คือจิต จิตต้องรู้แจ้งจิต จึงรู้แจ้งธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะจิตนั่นแหละ เป็นธาตุตั้งต้น เป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เมื่อจะรู้แจ้งจิต ก็จะพบความจริงทั้งหมดทั้งสิ้นได้ ความไม่รู้แจ้งก็พลันสลายหายไป ความรู้แจ้งก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าทดแทน ความรู้แจ้งอะไร ซึ่งสำคัญยิ่งก็คือความรู้แจ้งจิตเท่านั้น การรู้แจ้งจิตก็จะรู้แจ้งจบ รู้แจ้งครบถ้วน สมบูรณ์ บริบูรณ์แห่งธรรมทั้งหมด เพราะจิตเป็นธาตุต้นกำเนิด เป็นธาตุก่อเกิดสรรพธรรม เมื่อรู้แจ้งจิตได้ก็จะรู้แจ้งธรรมทั้งหมด ดังนั้นวิชารู้แจ้งจิตจึงเป็นวิชาสำคัญยิ่ง แห่งการศึกษา เราทั้งหลายศึกษาอะไรกันอยู่ ถ้าสิ่งที่ศึกษานั้นไม่จบไม่สิ้น เป็นไปกับทุกข์ เป็นไปวัฏฏะ เป็นไปกับการเกิด แล้วมันจะประเสริฐอย่างไรกัน มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เลิศล้ำสูงค่า สมควรที่จะให้ค่าถือครอง ดังนั้นเราทั้งหลายจึงทวนกระแสกลับมารู้แจ้งจิตเถิด เมื่อรู้แจ้งจิตได้ก็จะรู้แจ้งจบ รู้แจ้งครบถ้วน สมควรที่จะยุติการศึกษาจบสิ้นการเรียนรู้หมดสิ้นสงสัย พ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้ โดยเต็มหัวใจ ดังนั้นเราทั้งหลายซึ่งก็ไม่ใช่อะไรอื่น เราทั้งหลายก็คือจิต จิตจงรู้แจ้งจิต จิตจงรู้แจ้งธรรมตามความเป็นจริงเถิด เมื่อรู้แจ้งธรรมตามความจริงได้ ก็จะจบสิ้นการศึกษาได้ หมดสิ้นสงสัยได้ ยุติการเรียนรู้การขวนขวายทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นสรรพสิ่งก่อกำเนิดเกิดจากความไม่รู้ ความไม่รู้จึงตั้งสัจจะที่จะเรียนรู้ นั้นจึงเป็นสิ่งที่กล่าวได้ว่าจิตนั้นมีธาตุที่ชื่อว่าสัจจะ ชื่อว่าสัจจะธาตุ เป็นคุณสมบัติของจิต ตราบใดที่มีจิตก็จะมีสัจจะธาตุปรากฏขึ้นมา สัจจะธาตุที่ตั้งครั้งแรกก็คือตั้งเพื่อการศึกษา เพื่อการเรียนรู้ความเป็นจริง จึงทะยานอยากในการแสวงหาความเป็นจริง ออกจากฐาน ก็เรียกว่าออกจากบ้านก็ได้ การที่จิตไม่รู้ก็คือจิตตะอวิชชา ก็แสวงหาความจริงคือความรู้แจ้งในความเป็นจริงทั้งหมดทั้งสิ้นแห่งธรรม การที่ตั้งเพื่อที่จะรู้แจ้งนั่นแหละ เป็นการตั้งสัจจะครั้งแรกแห่งจิต จิตตั้งเพื่อที่จะเรียนรู้เพราะไม่รู้แจ้ง ไม่รู้แจ้งอะไร ก็คือไม่รู้แจ้งความเป็นจริง ซึ่งความเป็นจริงนั้น ไม่อาจที่จะรู้ในความจริงแห่งตน ครั้งแรกก็คือไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไรอยู่ก่อน ความไม่มีไม่เป็น และจะเอาอะไรเป็นเครื่องศึกษา เอาอะไรเป็นเครื่องเปรียบเทียบ ก็ตั้งสัจจะที่จะรู้ ดังนั้นจึงอาศัยนามธาตุรูปธาตุในการศึกษา นามธาตุรูปธาตุจึงปรากฏขึ้นมาเพราะเหตุ คือจิตไม่รู้แจ้งความเป็นจริงเรียกว่าจิตตอวิชชานั่นเอง อวิชชาจึงปรากฏขึ้นมา เป็น ความ เรียกว่าเริ่มแรกแห่งการศึกษาก็ได้เพราะความไม่รู้จึงมีการศึกษา ความไม่รู้จึงเป็นคุณสมบัติ ที่ทำให้จิตต้องดิ้นรนในการศึกษาจึงตั้งสัจจะที่จะศึกษาตั้งสัจจะที่จะเรียนรู้ การศึกษาการเรียนรู้จึงเป็นไปอยู่ตามเหตุปัจจัยนี้ ดังนั้นสัจธาตุ ที่เริ่มต้น ก็คือ ต้องการเรียนรู้ จิตจึง แตกกระซ่านเซนจากฐานจากความเป็นดั้งเดิมแห่งจิตคือธาตุว่างเปล่า ใสบริสุทธิ์นั่นเอง จิตเมื่อไม่รู้แจ้งความเป็นจริงก็แตกกระซ่านเซนออกจาก เรียกว่า จิตต้นกำเนิดหรือเป็นจิตดั้งเดิม ก็ได้ ดังนั้น การที่ไม่มีองค์ความรู้คือปัญญาจึงเป็นเหตุให้จิต ต้องแสวงหาความจริงอยู่ร่ำไป การ เป็นไปกับทุกข์เป็นไปวัฏฏะเป็นไปกับการเกิดจึง เป็นไปเช่นนั้นเพราะว่านามธาตุรูปธาตุนั้นคือทุกข์ คือวัฏฏะคือการเกิดก็คือนอกจากจิตหรืออาการทั้งหลาย เป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดทั้งหมดทั้งสิ้น จิตไม่รู้แจ้งจิตจึงอาศัย เป็นไปกับทุกข์เป็นไปวัฏฏะเป็นไปกับการเกิด โยนล่ำไปแล้วแล้วเล่าเล่า ตราบจนมีจิตที่อาจหาญตั้งสัจจะที่จะ รู้แจ้งธรรมแล้วจะช่วยสัพพดวงจิต สัพพวิญญาณทั้งหมดทั้งสิ้นที่แตกกระซ่านเซนด้วยความไม่รู้นั้น ตั้งสัจจะที่จะช่วยที่จะลื้อสัตว์ขนสัตว์ นี้จึงเป็นปฐมเหตุแห่งพุทธะ เรียกว่าสัจจะแห่งความเป็นพุทธะ ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธะพระองค์แรก คือองค์ปฐม จึงปรากฏบังเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยที่ได้กล่าวไปแล้ว เพราะความไม่รู้ทั้งหมด จึงก่อเกิดสรรพสิ่ง แม้แต่องค์พุทธะก็เกิดจากอวิชชา คือความไม่รู้นั้น เพราะว่าจิตไม่รู้จึงก่อเกิดสรรพสิ่งขึ้นมา แม้แต่องค์พุทธานั้น ดังนั้นเราทั้งหลายเห็นได้ไหม อวิชชาเป็นต้นเหตุแห่งการเกิดทั้งหมด แต่อวิชชาก็มีแดนเกิดก็คือจิต จิตที่ยังไม่รู้แจ้งความเป็นจริงนั่นแหละ เป็นที่ตั้งที่เกิดแห่งอวิชชา อวิชชาก็ก่อเกิดสรรพสิ่งตามขึ้นมา แม้แต่องค์พุทธะทั้งหมดก็เกิดจากจิตตอวิชชา